สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการหาตัวไม่ทราบค่าจากประโยคการบวกนะคะ โดยครูพิชซ่าเอง เรามาดูเรื่องแรกกันนะคะ การหาตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การบวก พิจารณาจากความสัมพันธ์การบวกกับการลบดังนี้นะคะนักเรียน เราจะเห็นว่าจำนวนมันมีด้วยกันอยู่ 3 จำนวนนะคะ ถ้าเราเอา 320,000 บวก 80,000 เราก็จะมีค่าเท่ากับ 400,000 ใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเราเอา 400,000 ลบออกจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ลบออก 80,000 ก็จะเหลือ 320,000 ใช่ไหมคะ จาก 400,000 เหมือนเดิม ลบออก 320,000 ก็จะเหลือ 80,000 ใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นจากความสัมพันธ์ดังนี้นะคะ เมื่อมันมี 3 จำนวน เราก็กำหนดให้จำนวนที่ 1 เป็นสามเหลี่ยม จำนวนที่ 2 เป็นห้าเหลี่ยม จำนวนที่ 3 เป็นวงกลม แทนจำนวนนับ และถ้าเราสามเหลี่ยมบวกห้าเหลี่ยม จะได้เท่ากับวงกลมใช่ไหมคะ หรือจะได้วงกลมลบห้าเหลี่ยม ก็จะได้เท่ากับสามเหลี่ยม หรือสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเท่ากับวงกลมลบห้าเหลี่ยม หรือวงกลมลบสามเหลี่ยม มีค่าเท่ากับห้าเหลี่ยม หรือห้าเหลี่ยมจำนวนที่ 2 ใช่ไหมคะ ก็จะมีค่าเท่ากับวงกลมจำนวนที่ 3 ลบจำนวนที่ 1 ก็คือสามเหลี่ยมนั่นเอง สรุปได้ว่าผลบวกของจำนวนนับ 2 จำนวน เมื่อลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ผลลบที่ได้จะเท่ากับอีกจำนวนหนึ่งเสมอนะคะเรามาดูตัวอย่างข้อต่อไป ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ เราจะเห็นว่ามีอยู่ 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 มีตัวเลขอยู่ 3 จำนวน เรามาดูนะว่าจำนวนที่ 3 คืออะไรข้อที่ 1 นะคะ 250,000 บวก 750,000 มีค่าเท่าไหร่คะลองบวกดิติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก เท่ากับ 1 ล้านนั่นเองนี่คือจำนวนที่ 3 ใช่ไหมคะ สามเหลี่ยมบวกห้าเหลี่ยมเท่ากับวงกลม ทีนี้ถ้าเราเอาวงกลมก็คือ 1 ล้าน ลบด้วยเท่าไหร่คะ ถึงจะเหลือ 250,000 ตัวไหนคะ ลบด้วย 750,000 นั่นเอง ถ้าเอา1ล้านลบ 20,000 เอ้ย2,050,000 ก็จะเหลือ 7 250,000 ก็จะเหลือ 750,000 ใช่ไหมคะดูกลุ่มต่อไป ข้อ 4 5 6 นะคะ มีตัวเลขอยู่ 3 จำนวนเหมือนกัน1,500,000 ลบด้วย 300,000 เหลือเท่าไหร่คะ1,200,000ถ้าเราเอา1,200,000 บวกด้วย 300,000 ก็จะได้เท่ากับ1,500,000 ใช่ไหมคะ ถ้าเราเอา1,200,000 บวกเท่าไหร่คะ ถึงจะเป็น1,500,000 บวกเท่าไหร่เอ่ย 300,000 นั่นเอง เห็นไหมคะ จำนวนก็มีอยู่ด้วยกัน 3 จำนวน ข้อต่อไปนะคะ ดูตัวอย่างข้อต่อไป พิจารณาการหาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ จังหวัดหนึ่งมีคนไทยอาศัยอยู่ 72,915 คน และคนต่างด้าวอาศัยอยู่จำนวนหนึ่ง ถ้าจังหวัดนี้มีผู้อาศัยทั้งหมด 745,832 คน มีคนต่างด้าวอาศัยอยู่กี่คน นี่คือโจทย์ปัญหาใช่ไหมคะเราจะเห็นว่ามีคนไทยกับคนต่างด้าวอยู่ด้วยกัน ทั้งสองกลุ่มก็จะรวมตัวกันใช่ไหมคะ เราก็เอามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า เอาคนไทย 702,915 บวกด้วยคนต่างด้าว ก็คือสี่เหลี่ยมตัวไม่ทราบค่า ก็ให้มีค่าเท่ากับ 745,832 เรามาแสดงวิธีทำจากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ ก็จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ 745,832 ลบ 702,915 ลบแล้ว เราก็จะได้คำตอบก็คือสี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับ 42,917 นั่นเอง นั่นแสดงว่ามีคนต่างด้าวอยู่เท่าไหร่คะ 42,917 คน ดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะโจทย์มา จังหวัดหนึ่งมีผู้อาศัยเป็นคนไทย เอาอีกละคนไทยนะคะ เป็นคนต่างด้าว 187,546 คน อันนี้บอกคนต่างด้าว ถ้ามีผู้อาศัยอยู่ทั้งหมด นั่นแสดงว่าเอาคนไทยกับคนต่างด้าวมารวมกันใช่ไหมคะ 2,575,483 คน แสดงว่ามีผู้อาศัยที่เป็นคนไทยกี่คน เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้สี่เหลี่ยมเอาคนไทยมานะคะคนไทยบวกคนต่างด้าว เท่ากับเห็นไหมคะ คนไทยบวกต่างด้าวคือ 187,546 เท่ากับ ทั้งหมดก็จะมี 2,575,483 จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบก็จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ 2,575,483 ลบด้วย 187,546 เมื่อลบแล้วเราก็จะได้คำตอบสี่เหลี่ยมก็คือ 2,387,937 คน นั่นแสดงว่าเราก็จะหาคนไทยได้นั่นเอง ดูข้อต่อไปนะคะ ทีนี้ไม่ใช่โจทย์ปัญหาละ แต่เป็นประโยคสัญลักษณ์ที่เขาให้มา ถ้า 537,820 บวกสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะคะ อยู่ที่การบวกเท่ากับ 864,915 แล้วสี่เหลี่ยมแทนจำนวนใด เห็นไหมคะ การบวกนะคะ จากตัวนี้มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ พอเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เสร็จ เห็นไหมคะ เราก็มาเขียนว่าจากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับจำนวนทั้งหมด คือ 864,915 ลบด้วย 537,820 ลบแล้วเราก็จะได้แทนค่าสี่เหลี่ยมเป็น 327,095 นั่นเอง ตรวจคำตอบได้นะคะ ใช้เครื่องคิดเลขกด 530,000 เห็นไหมคะ 537,820 บวก 327,095 ก็จะเท่ากับ 864,915 ซึ่งสอดคล้องกับโจทย์นั่นเอง เห็นไหมคะตัวอย่างข้อต่อไป หาจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยม ถ้าสี่เหลี่ยมบวก 1,346,531 มีค่าเท่ากับ 3,475,412 แล้วสี่เหลี่ยมแทนจำนวนใด วิธีทำเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะ ซึ่งเขาก็ให้มาแล้วล่ะ จากสี่เหลี่ยมบวก 1,346,531 มีค่าเท่ากับ 3,475,412 จากความสัมพันธ์การบวกกับการลบเราก็จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ 1,412 ลบใช่ไหมคะ เมื่อมันบวกเราก็ลบ ลบด้วยเท่าไหร่เอ่ย ลบด้วย 1,346,531 นั่นเอง พอลบแล้วเราก็จะได้ผลลบ ซึ่งผลลบนั้นก็คือสี่เหลี่ยม เราก็จะได้สี่เหลี่ยมแทน 2,128,881 เขียนคำตอบนะคะ ตรวจสอบด้วยการเอา 2,128,881 บวกด้วย 1,346,531 จะมีค่าเท่ากับ 3,475,412 ซึ่งสอดคล้องกับโจทย์นั่นเอง เห็นไหมคะ อย่าลืมนะคะ จำนวนที่ 1 จำนวนที่ 2 นะคะ แทนค่าลงไป ตัวอย่างตอนต่อไป เรามาแสดงวิธีทำดูนะคะ เขาให้ประโยคสัญลักษณ์มาแล้ว ข้อที่ 1 632,428 บวกด้วยสี่เหลี่ยม เท่ากับ 924,136 วิธีทำจากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ ก็จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ 900,000 คือผลลัพธ์วงกลมเห็นไหมคะ 924,136 ลบด้วย 632,428 เราก็จะได้สี่เหลี่ยมแทน ผลลบที่เราลบเครื่องคิดเลขกดเลย ได้ 291,708 นั่นก็แสดงว่าสี่เหลี่ยมแทนด้วย 291,708 นั่นเอง ทันไหมคะ ข้อต่อไป ข้อที่ 2 สี่เหลี่ยมบวก สี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้านะคะ บวก 3,142,687 มีค่าเท่ากับ 6,498,124 วิธีทำจากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ 6,498,124 ลบ 3,142,689 ก็จะมีค่าเท่ากับ 3,355,437 นั่นเอง คำตอบที่ได้ก็คือ ข้อต่อไปนะคะ ข้อ 3 สี่เหลี่ยมบวก 125,827 เท่ากับ 935,765 จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ 935,765 ลบด้วย 125,827 เราก็จะดังนั้นสี่เหลี่ยมก็จะแทนด้วย 809,938 นั่นเอง เห็นไหมคะ เราจะเห็นว่าประโยคสัญลักษณ์ข้างบนกับด้านล่าง เป็นยังไงคะ มีความสัมพันธ์เหมือนกันไหมคะ เห็นไหมตัวตั้งบวกด้วยช่องว่างก็คือสี่เหลี่ยม เห็นไหมคะ ก็คือตัวบวก เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา ลองมาตรวจสอบความเข้าใจดูนะว่านักเรียนจะทำได้ถูกต้องไหมคะ ดูข้อที่ 1 นะคะ 724,362 บวกด้วยสี่เหลี่ยมเท่ากับ 789,377 แสดงวิธีทำจากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ 789,377 ลบด้วย 724,362 ดังนั้นสี่เหลี่ยมแทนด้วย ลบแล้วเหลือ 65,015 ก็ตอบนะคะ ข้อ 2 632,168 บวกสี่เหลี่ยมเท่ากับ 859,689 วิธีทำจากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ 859,689 ลบ 632,168 ดังนั้นสี่เหลี่ยมแทนด้วย 227,521 ข้อต่อไป ข้อที่ 3 สี่เหลี่ยมบวก 6,812,364 สี่เหลี่ยมอยู่ด้านหน้านะคะ เท่ากับ 45,243,120 วิธีทำจากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ เราก็จะได้ 45,243,120 ลบด้วย 6,812,364 ดังนั้นสี่เหลี่ยมแทน 38,430,756 นั่นเอง ข้อที่ 4 นะคะ สี่เหลี่ยมบวก 312,732 เท่ากับ 2,537,958 แสดงวิธีทำจากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ 2,537,958 ลบ 312,732 ดังนั้นสี่เหลี่ยมแทน 2,225,226 นั่นเอง มาดูสรุปสิ่งที่ควรรู้นะคะ จากสี่เหลี่ยม บวก 256,000 จะมีค่าเท่ากับ 1,350,000 ใช่ไหมคะ แทนสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแทนจำนวนใดมีวิธีการหาอย่างไร เราสามารถใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบจากสี่เหลี่ยมบวก 256,000 มีค่าเท่ากับ 1,350,000 เราก็จะได้ว่าสี่เหลี่ยมเท่ากับ 1,350,000 ลบด้วย 256,000 ใช่ไหมคะ ดังนั้นสี่เหลี่ยมก็จะมีค่าเท่ากับ 1,94,000 เราจะเห็นได้ว่าสี่เหลี่ยมก็จะแทน 1,94,000 นั่นเอง นี่คือความเข้าใจนะคะว่าการบวกนะคะ เอาจำนวนที่ 1 คือสี่เหลี่ยม บวกด้วยจำนวนที่2นะคะบวกด้วยจำนวนที่ 2 ก็จะได้เท่ากับผลลัพธ์ใช่ไหมคะ หรือเอาผลลัพธ์ทั้งหมดลบด้วยจำนวนที่ 2 ก็จะได้เท่ากับตัวตั้งก็คือสี่เหลี่ยมนั่นเอง เมื่อเรียนจบแล้วให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัด การหาตัวไม่ทราบค่าหน้า 30 กับ 31 ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มที่ 1 นะคะ โอเคไหมคะสำหรับชั่วโมงนี้ เราก็จบเพียงแค่นี้เจอกันใหม่ในการหาตัวไม่ทราบค่าจากประโยคการลบในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย